โอเค มาฮะสวัสดีครับทุกคนวันนี้มาอยู่ผมอีกแล้วนะครับผม INTSAMA กับ BlackClover M นะครับ วันนี้ผมมาตัวเปล่า แต่ จะมาพูดคุยว่าแนวทางในอนาคตของเรานะครับผมว่า กับ ID BlackClover M ของเราเนี่ยในอนาคตเราจะไปในทิศทางไหน ทุกคนนึกออกใช่ไหมผมเปิดเสียงนิดนึง
หากท่านใดกำลังมองหาร้านเติมเกม BlackClover M ผมขอแนะนำ Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเกมชั้นนำมากมาย การันตีด้วยคุณภาพผู้ใช้งานจริงมากกว่า 100,000 คน คลิกเลยที่ www.cleverpaygame.com เติม BlackClover M วันนี้ใช้เพียงแค่ AID คุ้ม 3 ต่อ 1. คุ้มจัดกับแพ็คอัญเชิญต่างๆ ที่ไม่ซ้ำกับในเกม 2. ได้รับ Clever Coin ทุกๆ ยอด 100 บาท เลื่อนลงไปใต้ล่าง description ใส่ Code INTSAMA ก็จะได้รับส่วนลดลดเพิ่มไปอีก และอย่าลืมนะครับ เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay
นึกออกใช่ไหมครับว่าตอนเนี้ยมันเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อครับว่าเราจะไปในทิศทางไหน เพราะก่อนหน้านี้ล่าสุดเลย มีในส่วนของยูโนะกับแลงกลิสเพิ่มเข้ามานะครับ ก็เป็นตัวเลือกให้ทุกคนได้เลือกเนาะว่า ID ของทุกคนเนี่ยจะไปหรือว่าจะเป็นไปในทิศทางไหน แต่อย่าลืมนะครับว่าตู้ rate up อะยังไงมันก็เอาไปเข้าในไอ้นี่ทั่วไปอยู่แล้วนะครับผมก็คือสามารถลุ้น rate ได้ในอนาคตนั่นเองนะ แต่ถ้าเกิดใครไม่มั่นใจสุ่มได้ครับ แล้วถามว่าต้อง 5 ดาวไหม ถ้าเกิดไม่ใช่สายเติมโดยแบบโดยแท้ที่ไม่ได้เติมเยอะหรืออะไรเงี้ยสำหรับผมว่าไม่จำเป็นต้อง 5 ดาวก่อนก็ได้ครับ การ์ดจำเป็นไหม การ์ด ถามว่ามีส่วนจำเป็นไหมก็ มีก็ได้ไม่มีก็ได้อยู่ดีสำหรับผมนะครับ อันนี้คือส่วนของยูโนะนะครับส่วนของแลงกิสผมไม่ได้อวยมันแล้วผมไม่ได้ อยากจะเล่นมันสักเท่าไหร่เพราะผมรู้สึกว่า skill หรือว่าการใช้งานของมันเนี่ย ค่อนข้างจะแบบยุ่งยากไปนิดนึง skill มันต้องอ่าน ซึ่ง บางทีเราก็กด auto อะไรเงี้ยหรือว่า ไม่ได้มาสนใจรายละเอียด skill ขนาดนั้น รู้แค่ว่าทำอะไรได้แค่นั้นก็พอใช่ปะ นะครับซึ่งในเดี๋ยววันที่ 6 เนี่ยวันนี้คือวันที่ 4 เนาะวันที่ผมอัดคลิปวันที่ 4 แต่เดี๋ยววันที่ 6 เนี่ยซีซั่น4จะเข้ามา ซึ่งจะเป็นในส่วนของโนเอลกับชามี่ใช่ไหมครับ อันเนี้ยก็จะเป็นตัวชี้วัดอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับผมว่าจะไปยังไงดีในอนาคตนะครับ ซึ่งผมขอบอกไว้เลยว่า โนเอลกับชามี่อ่ะมันเลือก กุญแจประตูพบพานมันเลือกได้อยู่แล้ว1ตัวใช่ปะ ผมแนะนำครับว่าให้เลือกโนเอลไปแล้วถ้าเกิดอยากเล่นชามี่ด้วยก็ไปสุ่ม แต่ชามี่ผมบอกไว้ก่อนนะว่าการ์ดจำเป็นดาวจำเป็น ผมคนหนึ่งครับผมที่อาจจะสุ่มจนได้แค่สักตัวหนึ่งก่อน แล้วค่อยไปอัพดาวในอนาคตเอานึกออกปะเพราะเดี๋ยวมีบอสโกเลมมี กิจกรรมไอภารกิจรายเดือน เราก็ได้หินอัพดาวอีกนะครับผม เหมือนตอนเนี้ย ผมก็ดองไว้มีอยู่3อันเก็บไว้ ผมกะจะรอเปิดเอาแอสตาครับผมแอสตากะว่าจะเปิดให้ได้สัก2ตัวถึง3ตัวนะครับเพราะยังไงอ่ะตีว่า1การันตีอ่ะผมได้แอสตาละแอสตาประมาณ3ดาวนะครับผมต้องหาอีก3ตัว เนาะ แล้วก็ในส่วนการ์ดผมจะเอาการ์ดแค่ใบเดียวครับผมไม่เอาดาวด้วย นะครับเพราะว่าแอสตามันจำเป็นต้องมีการ์ดมันถึงจะมี damage มันถึงจะดีเล่นได้แบบไม่ต้องมานั่งพะวงหน้าพะวงหลังว่าแอสตาเราจะไหวหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นึกออกปะ นะครับ มันก็จะเป็นอย่างนั้นไป ซึ่งทีเนี้ยมันอยู่ที่ทุกคนแล้วเว้ยว่าอยากให้ ID ตัวเองอะ ไปในทิศทางไหน เพราะว่า ทุกคนอย่าลืมนะว่าเราเล่น PVE จบทุกคอนเทนต์เสร็จแล้ว สิ่งที่เราขาดไม่ได้คือสนามประลอง อย่างคนไม่ซีเรียสแบบผมอะเนาะ ก็ จะเอาขึ้นแค่ลีกสูงให้ได้ก่อนขึ้นแค่ลีกสูงขึ้นมาให้ได้นะครับ ขึ้นลีกสูงขึ้นมาให้ได้ เอาเพชรแค่นั้นแล้วผมก็น่าจะปล่อยจอยจนกว่า ID ผมจะสามารถสู้กับคนอื่นได้แบบพอฟัดพอเหวี่ยงจริงๆเพราะตอนเนี้ย ถามว่า ID ผมดีขนาดนั้นไหมไม่ได้ดีขนาดนั้นเว้ยผมเติมไป 5-6 พันแล้วนะ แต่ก็ยังไม่ได้ดีขนาดนั้นเพราะส่วนหนึ่งมันต้องใช้ดวง นึกออกปะ ต้องใช้ดวงในการเปิดกาชา นะครับเนี่ยเหมือนผมมีโนเอล5ดาว โนเอล5ดาวก็จริงแต่จูเลียสผมแค่2ดาวนะครับ อย่างเงี้ย ถามว่าผมทำจูเลียส5ดาวได้ไหมผมทำได้ครับผมทำได้แต่ผมไม่อวยไงผมไม่ชอบนึกออกปะ ซึ่งความสนุกของผมก็คือแค่มีตัวที่ผมชอบอยู่ใน ID เนี่ยเหมือนไลอาร์แบบคอนเทนต์สำคัญมาที่แบบต้องตีบอสใช้ damage หนักๆเลยเงี้ยผมผ่านได้ละ นึกออกปะ มันอวยได้เว้ยแต่ต้องคิดด้วยว่าเราจะเอามันไปเล่นในคอนเทนต์ไหนที่ไม่ใช่ให้มันมาแบบ อยู่ใน ID อย่างไรประโยชน์เหมือนไอเวตโต้เหมือนไอ แจ็คหรือเลโอโปอะไรพวกเนี้ยที่เราไม่ได้ใช้งานมันนะครับ เราอวยได้ครับเราอวยได้ นะครับแต่เราจะใช้ประโยชน์มันยังไงแค่นั้นเองนะครับ ซึ่ง ID ผมอะแม่งแทบพังเลยเว้ยตอนไลอามา ผมสุ่มการันตีหนึ่งผมได้ไลอาแค่ดาวเดียวอะ ไม่ได้การ์ดมันด้วยนะครับ เนาะ นั่นแหละครับก็อย่างที่บอกไปว่า ID ในอนาคตอะแนวทางมันจะเป็นยังไงใช่ปะ อ่ะเอานี่ไงแชทเด้งเลย ทีมอ่ะเราลองดูทีม ตอนเนี้ยในทีมปัจจุบันที่จะเห็นกันแพร่หลายนะครับ จะเป็นทีมอย่างนี้ อ่ะจะเป็นทีมประมาณนี้เนาะใช่ปะ เพราะว่าล่าสุดก็มีเรื่องความสัมพันธ์เข้ามานะครับทำให้คนมาทำวิลเลียม5ดาวกันเนาะ กับ ในอนาคต อ่ะ ให้ดูก่อนในอนาคต อะโนเอลอะแม่งแทบไม่ได้เล่นอยู่ละ แต่น้องแบกเรามานานมากนะครับบอกไว้เลย แล้วตัวที่จะมีบทบาทขึ้นมาเยอะมากๆก็คือจูเลียส แล้วก็จะเป็นตัวส่วนของผมใส่โนเอลแทนไปแล้วกันโนเอลสีฟ้านะครับที่เป็น debuffer หรือเป็น โลตัสในร่างสีฟ้าอีกตัวหนึ่งนั่นเองแต่เป็นโนเอลนะครับแต่มันจะมีประโยชน์มากมายตรงที่ว่าลด SP บ้างลบ SP อะไรพวกเนี้ย มันก็จะแบบป่วนขึ้นมาเยอะอยู่เยอะเยอะเลย นะครับก็จะเป็นทีมฟ้าทีมฟ้าจะกลับมาเล่นได้อีกครั้งก็แล้วแต่คนจะจัดครับผมว่าจะจัดประมาณไหนนะ อย่างที่บอกไปเลย นะครับ แล้วก็ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของชามี่ใช่ไหมชามี่แดง เราสามารถเล่นไปก่อนได้ครับผมโดยใช้ประมาณนี้ อันนี้ผมแทนตัวชามี่ไปเลยนะ อย่างนี้ แล้วก็แอสตาเข้าวันที่12ใช่ปะเราก็ใส่แอสตาไปเว้ย ก็เล่นได้เหมือนกันครับผม มันอยู่ที่ว่าทุกคนอยากให้ทีมของทุกคนอ่ะเป็นแบบไหนในอนาคตเพราะอย่างที่เห็นเลยเหมือนในลีก ในทัวร์นาเมนต์ล่าสุดของทาง เกาหลีนะครับเราจะเห็นทีมหลากหลายมากเลยไม่ว่าจะเป็นเฟอร์โกเลียนผสาน ทีมนู่นนี่นั่นลิชไลอาเราเห็นเว้ยเราเจอเว้ย นั่นแหละครับมันอยู่ที่คุณชอบตัวอะไรแค่นั้นเองนะครับ ผมไม่ติดนะเว้ยที่ทุกคนถามว่าเอาตัวไหนดีเอาตัวนั้นตัวนี้ดีไหมมันดีแม่งดีเกือบทุกตัวเลยแหละตัวหลังๆที่จะเข้ามาเนี่ยดีเกือบทุกตัวเลยอยู่ แต่กลับมาที่เดิมตรงที่ว่าคุณอยากให้ทีมหรือ ID คุณเป็นแบบไหนครับผมนะครับ นี่คือสิ่งที่ผมจะบอกคนดูผมตลอดเลยว่า อยากให้ดีเป็นแบบไหนเล่นแบบนั้น ไม่อยากให้ ID พังผมบอกไม่ได้เว้ยว่า ID มันจะพังหรือเปล่ากับการที่ คุณสุ่มตัวตัวใดตัวหนึ่งไป นะครับ ถ้าเกิดสุดท้ายเนี่ยใน PVP ตอนเนี้ย แม่งแทบไม่มี meta เลยนะเว้ยที่เจอ นะ meta ที่ไหนอะ เนี่ย แทบจะไม่มี meta แบบแน่นอนเลยนะครับอันนี้ขออนุญาตคนที่อยู่ใน สนามประลองด้วยนะครับ มันแทบจะไม่มี meta เลยนะครับ ในตอนเนี้ยคือคนมันทำทีมแก้ทางกันไปมานะครับในตอนเนี้ย เหมือนผมทำทีมแก้ทางคุณเดอร์ก้าเขาไม่ได้ปะผมทำอะไร จัดทีมเหมือนแม่งไปเลยอะไรประมาณเนี้ยนะครับ จัดทีมเหมือนไปเลยที่เหลือวัดกันที่ของละ แล้วของแม่งเกลือ <laughs> เกลือชิบหาย นะครับ เนี่ยเห็นอย่างเงี้ย ID ผมก็ของก็ไม่ได้ถึงขั้นว่าหวือหวาแต่มันเล่นได้ไง ถามว่าผมชนกับใครได้บ้างผมว่าผมชนได้หลายคนนะเอาตรง ผมชนได้หลายคนเลยนะครับผมชนกันหลายๆคนได้เลยจัดทีมแก้ทางจัดทีมชนได้หลายคนเลย นะครับ ซึ่งผมไม่อยากให้ทุกคนคิดมากครับผมว่าสุ่มตัวไหนแล้ว ID จะพัง แต่ว่าเนี่ยเราชอบตัวเนี้ยเราสุ่มได้ไหมอะไรเงี้ยนะครับ ไม่อยากให้ทุกคนไปซีเรียสในส่วนตรงนั้นนะครับ ชอบก็แค่สุ่ม เอามาสักตัวก็ได้ เอามาสักตัวหนึ่งไม่ต้องถึงการันตีหรอก หรือว่าถ้าแบบเปิดไปสัก50 โลละ ไม่ออกเลยว่ะ พักก่อนครับ พักก่อน แล้วกลับมาคิดใหม่นะครับ กลับมาคิดกับตัวเองก่อนว่า ถ้าเกิดกูสุ่มมันไปคุณสุ่มมันไปเนี่ย คุณจะเอามันไปเล่นยังไงได้บ้าง หรือถ้าเกิดไม่มีเนี่ย คุณสามารถไปต่อได้ปะ คุณคิดว่าตัวเดียวที่สามารถรุนเลทในอนาคต หรืออาจจะมีให้เลือกในอนาคต มันมีผลกับคุณขนาดนั้นไหม คุณต้องกลับมาคิดก่อนในส่วนตรงนี้นะครับ แล้วก็ถึงจะไปต่อว่าจะกดสุ่มต่อหรือจะพักนะครับ เนาะถามว่าเนี่ยผมเสียเวลาไปเยอะปะผมสุ่มยูโน่ไป60ผมสุ่มตัวนี้ไป25ผมสุ่มแรงกิตไป3อันนี้ตั๋วฟรีเนาะแต่ก่อนนั้นเนี่ยผมสุ่มไป100กว่าโลครับผมแต่อย่างที่บอกครับว่าผมไม่ใช่คนซีเรียสอะไรมากมายเนาะเพราะว่าผมมีทรัพย์ที่พร้อมจะเติมได้อยู่ประมาณนึงแต่ก็ไม่ได้พอที่จะแบบสุ่มทุกตัว5ดาวเนาะแต่ที่แน่ๆได้การันตีหนึ่งแน่ๆอะไรเงี้ยผมก็ไม่ซีเรียสแล้วนะครับ ก็ไม่อยากให้ทุกคนซีเรียสครับผมอยากให้ทุกคนเล่นเกมกันแบบสนุกนะครับ แบบสนุกเข้ามาดูผมเข้ามาดูอะไรกันผมอยากให้ทุกคนเฮฮากันว่าเฮ้ยพี่ลองทีมนี้หน่อยผมจัดทีมมาอะไรเงี้ยเหมือนคุณSSS นะครับที่เขาแบบจัดทีมมาหลากหลายมากเลยมาชนกับผมบางทีมแพ้บางทีมชนะเขาก็ไม่ซีเรียสนะครับมันคือการจัดทีมแก้ทางกันไปมาแล้วครับเกมแนวเนี้ยนะครับเกม turn-based ครับผมเกม turn-based ทุกคนอย่าไปซีเรียสอะไรขนาดนั้นนะครับผมว่าตัวเราไม่ดีตัวนี้จะทำ ID เราพังมันเป็นไปไม่ได้ครับผมมันเป็นไปไม่ได้เลยที่ ID คุณจะพังนะครับมีน้องไทกะจูเลียส2ดาวโนเอล2ดาวเงี้ยน้องมันก็ยังเล่นอ่ะน้องมันก็ยังสนุกอ่ะมันบอกเดี๋ยวพี่รอผมก่อนเดี๋ยวอนาคตผมเทพอะไรเงี้ยเห็นปะอย่างเงี้ยเรายังหาความสนุกกับมันได้เว้ยนะครับมันมีคำว่าเบื่อมันมีอยู่แล้วผมยังเบื่อเลยเกมเนี้ยตอนเนี้ยผมยังเบื่อเลยครับแต่ที่ยังเล่นอยู่เพราะว่าได้เล่นกับคนดูได้คุยกับคนดูผมสนุกในส่วนตรงนี้ครับผมเนาะอ่ะสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็มาบอกให้ฟังแล้วกันว่าแนวทางในอนาคตมันจะเป็นประมาณไหนแล้วก็มาให้กำลังใจสำหรับคนที่ท้อคนที่คิดมากนะครับผมว่า ID ตัวเองจะไปต่อได้ไหมมันไปได้ครับผมอยู่แค่ว่าคุณจะเล่น ID คุณยังไงนะครับเนาะสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผมเดี๋ยววันนี้ก็เจอกันในไลฟ์เหมือนเดิมอัดคลิปเสร็จปุ๊บเดี๋ยวผมก็จะตัดแล้วก็ลงเลยนะครับก็เดี๋ยวไว้เจอกัน ในไลฟ์คืนนี้นะผม see you again next day จ้า บ๊ายบายจ้า สู้ๆนะฮะทุกคน
สำหรับคนดูหรือชาวแชททุกคนนะครับผมที่อยากจะตามไปมันไปพูดคุยกันต่อนะครับผมก็รอติดตามไลฟ์สดทุกวันนะครับผมได้ที่ช่อง INTSAMA เลยนะครับเป็นเวลา 1 ทุ่มถึง 3 ทุ่มนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณมากๆครับ